โอเคครับตามมานะครับเดี๋ยวเรามาชมนะฮะสวนไม้ดอกนะครับของอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่สวยงามนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเรามาชมกันเลยนะฮะ จะมีนะประตูนะครับประตูซุ้มใหญ่ๆนะครับไว้สำหรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นะจะมีสโลแกนนะครับของอำเภอสุคิรินนะครับ สุคิรินเมืองท่องเที่ยวนะครับทางธรรมชาติสะอาดแล้วก็อากาศบริสุทธิ์นะครับก็มีป้ายยินดีต้อนรับนะครับ นะสวนไม้ดอกสุคิรินนะครับสวยงามมากครับ นะเชิญชวนทุกคนเข้ามากันเยอะๆนะฮะนะเพื่อที่จะให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อๆไปนะครับนะสำหรับสุคิรินบ้านเรานะครับ เข้ามาเลยครับข้างในครับมาดูมีอะไรบ้างนะครับ สุดยอดครับนะ ดอกไม้สวยๆนะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับนะ นะมีแม่น้ำนะครับมีนะครับจัดสรรที่สำหรับถ่ายรูปนะครับไว้ลงโซเชียลนะครับไว้ลง story นะครับของทุกคนนะฮะเต็มที่เลยที่นี่นะครับเราไปดูซุ้มหลายๆซุ้มนะครับนะนะสามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับโอเคนะครับมา ตามมาครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับแม่น้ำที่นี่นะครับที่จัดอยู่ในสวนนะครับสวยๆนะครับนะมีให้นะให้เราได้ชื่นชมแล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานมากครับนะ เข้ามาครับเข้ามาในสวนกันนะครับ ในนี้นะครับจะมีที่ถ่ายรูปนะครับที่สุคิรินนะครับนะรูปหัวใจนะครับสวยๆนะครับนะสำหรับ คู่รักนะครับเข้ามาท่องเที่ยวนะครับนะเมืองสุคิรินนะครับแล้วก็นะครับหญ้าสวยๆนะครับในที่นี่ด้วยนะครับมีน้องแกะนะครับนะ มีน้องแพะน้องแกะนะฮะอยู่กับเราด้วยนะครับนะดังนั้นนะครับมากันเยอะๆนะครับนะเพื่อสนับสนุนนะครับอำเภอสุคิรินนะครับจังหวัดนราธิวาสนะครับให้ ชาวบ้านที่นี่นะครับมีรายได้นะครับแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวในจังหวัดนราธิวาสนะครับนะแล้วก็ดีขึ้นต่อไปนะครับนะงั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาเชิญชมบรรยากาศเลยครับ โอเคครับเข้ามาครับเข้ามาสู่อุโมงค์ดอกไม้นะครับของสวนไม้ดอกนะครับอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับมานะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับนะมีที่กางเต็นท์นะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับนะจะมี สะพานไม้ยื่นออกมานะครับไว้กางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้มานอนที่นี่สัมผัสบรรยากาศเช้าๆนะครับหรือจะไปกางเต็นท์ที่จุดชมวิวนะฮะจุดชมหมอกข้างบนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับนะฮะอย่าพลาดไม่ได้เลยนะครับที่สวนไม้ดอกนะครับอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับมากันเยอะๆนะครับ เข้ามาครับนะจุดสุดท้ายของสวนไม้ดอกนะครับพลาดไม่ได้เลยก็คือป้าย ใหญ่ๆนะครับนะตะการตานะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายรูปกันนะฮะเดินเข้ามาได้เลยนะครับ จุดสูงสุดของสวนไม้ดอกนะครับ มา เนี่ยถึงแล้วครับ ถึงแล้ว yes ไม้ดอกสุคิรินนะครับ สวยๆนะฮะ ที่นี่นะฮะอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับนะสวนไม้ดอกนะครับตั้งอยู่ที่นะครับ ชุมชนวิสาหกิจนะครับหมู่บ้านพัฒนาที่สิบสองนะครับอยู่ที่อำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับ นะเป็นค่ายจุฬาภรณ์ นะฮะ พัฒนาสิบสองนะฮะหายใจไม่ทัน <laughs> นะโอเคครับอย่าลืมติดตามกันนะครับนะคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับนะมาที่นี่นะครับสวนไม้ดอกอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับเฟซเดี๋ยวพาไปนะครับ ตอนนี้นะครับ สองหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับเราจะไปถึง ห้าหมื่น ผู้ติดตามนะครับในเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับกดติดตามเยอะๆนะฮะไป